ราศี
ไปราศีสุดท้ายละ
กันราศีกันนะครับ ชาวราศีกันมารอกันตรงนี้เลย
อ่า ราศีกันนี่
เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน
ราศีสุดท้ายของวันนี้แล้วจะตอนนี้ก็สี่ทุ่มสิบห้านาที
โอ้โห
นะครับแหมบุกบั่นเลยเดี๋ยวต้องรีบกลับไปดูวอลเลย์บอลต่อเลยนะฮะอาบน้ำดูวอลเลย์บอลเลย
ยิงยาว โอเคครับ อ่ะ ตั้งจิตไปพร้อมกันนะ ชาวราศีกันเดือนตุลาคมจะเป็นยังไงบ้างตั้งจิตไปพร้อมกันนะครับ
นะฮะ ครับ นะดรเทมจะเลือกไพ่ทั้งหมดสิบใบนะครับสำหรับการที่จะดูเจาะลึกในเรื่องของพื้นดวงนะไม่ใช่เจาะลึกนะดูพื้นดวงของคนราศีกันก่อนว่าเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ เดือนนี้จะ มีเรื่องทุกข์ใจไหมเรื่องนี้เดือนนี้จะมี สิ่งใดที่จะเป็นเรื่องดีๆหรือว่าเรื่องความรักจะเป็นยังไงนะครับเราเทมเลือกเสร็จแล้วนะครับสิบใบเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะฮะว่า เดือนตุลาคม
ของชาวราศีกัน
คนราศีกัน จะปังหรือจะป่วย นะฮะ อ่า โอ้โหนะฮะราศีกัน
โอเค
อ่าได้มาครบถ้วนแล้วนะครับอ่าดูไปพร้อมกันเลยครับดรเทมช่วยแถลงไขหน่อยสิครับว่าเป็นอย่างไรฮะ
โอเค ชาวราศีกันนะครับ คุณมีโดนเอาเปรียบ โดนโกง หรือมีปัญหาคดีความ ขึ้นลงขึ้นศาล หรือทำอะไรแล้วรู้สึกไม่ค่อยแฟร์ คุณจะได้รับ ความยุติธรรม
ความแฟร์จะบังเกิด
ความแฟร์จะบังเกิด The Justice จะเกิดขึ้นกันกับคุณ และที่สำคัญคือ เอ่อ เขาเรียกอะไร จะมีผู้หญิงคนนี้คอยบริหารจัดการให้ หรือตัวคุณเองนี่แหละ ชาวราศีกันย์จะเป็นคนจัดการทุกๆเรื่องได้
ครับ
แล้วก็คิดเรื่องการเงิน กว่าจะได้เงินมาก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
ครับ
ใช้คำนี้เลย ใช้คำนี้เลย เรื่องการเงินก็เหนื่อยหน่อย
เหนื่อยแล้วได้ไหม
นะครับ ได้
อ๋อ
มีการโยกย้ายตำแหน่งงาน โยกย้ายที่อยู่อาศัย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ ใช้คำนี้เลย แล้วก็ที่สำคัญเราชาวราศีกันเนี่ย ได้รับโอกาสจากทางผู้ใหญ่อะไรบางอย่าง แสดงว่า
นี่ไงสอบติดราชการไง
ช่วงช่วงตุลานะ ช่วงตุลาเนี่ยอาจจะได้รับโอกาสจากทางผู้ใหญ่หรืออะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้
ครับ
และมีตำแหน่งคนรัก คุณยอมคนรักไปเถอะ เพราะคนรักคนอ่ะ เป็นคนที่มีอำนาจที่เหนือกว่าผู้หญิงเลี้ยงราชสีห์
กระซิบนะฮะท่านผู้ชมกระซิบถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นอ่ะ ยอมเหอะ
และทุกอย่างจะดีมาก
นะเพราะว่าถ้าไม่ยอมอ่ะ ตายเพราะเขาเลี้ยงสิงโต
แล้วทุกอย่างจะดีมาก และที่สำคัญคือมีความลังเลใจ มีความลังเลใจอะไรบางอย่างกับปัญหานะ ว่าคุณจะเลือกยังไงดี
อืม
จะซ้ายหรือจะขวาดีจะได้แก้ไขได้
ครับ
แล้วที่สำคัญคือคุณแบกภาระแบกความรับผิดชอบในหลายๆเรื่องมาก หลายสิ่งด้วย
ครับ
นะแล้วก็ให้ระวังการมีปากเสียงกันทะเลาะวิวาทให้ใจเย็นๆชาวราศีกันนะ
อื ม
เดือนตุลาเนี่ยจะเป็นเดือนที่คุณทำให้คุณต้องมีหงุดหงิดใจมีปากเสียงสารไม่ต้องไปเครียดปล่อยปล่อยไปเดี๋ยวทุกอย่างจะดีเอง
เพราะยังไงแสงแสงทองแห่งความยุติธรรมเนี่ย
มันจะออกมา
ส่องที่คุณแน่นอนเดือนนี้
มันเดี๋ยวมันจะมาเอง
ครับส่องที่คุณแน่นอนเดือนนี้
และที่สำคัญคือคิดเรื่องการเงิน
อืม
ใจนี้อยากจะหาเงินหรือหาอะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้ นะครับช่วงนี้
คำถามเจาะลึกอันนี้ต้องตอบเลย
ตอบเลยสอบติดราชการ
ไม่ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเจาะลึก
จริงๆต้องเปิดนะอาจารย์เพราะว่าเนี่ยได้แค่ได้รับโอโอโอกาสหมายถึงว่า
เปิดไหม อ๋อ
งานเอกชนอ่ะเลื่อนตำแหน่งแต่นี่สอบติดราชการหมายถึงว่าตัวเฉพาะบุคคลการสอบนะอาจารย์อันนี้มันไม่ใช่ว่าได้รับโอกาส
อ๋อ อ๋อ ก็แปลว่ามีโอกาสคือเขาเปิดสอบเฉยๆอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าแต่ยังแบบว่าไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ยังไงอะลองดูแล้วกัน
อ้าวอย่างนั้นเรามาดูกันสิครับว่าสำหรับคน
แต่จริงๆมันเป็นเรื่องเฉพาะตัวนะแต่จริงๆคนต้องดูเอง
ต้องไปดูเองไหม
อืมใช่อาจจะไม่แต่ไม่เป็นไรพูดให้คร่าวๆได้
แบบ อ่าอย่างนั้นเราลองดู
ตั้งจิตนะ
ถ้าเกิดไพ่ตอบมาถูกใจคุณก็ไม่ต้องไปดูส่วนตัวแล้วฮะแต่ถ้าเกิดยังไงไพ่มันยังคลุมเครืออยู่อันนี้ก็แปลว่าควรจะดูส่วนตัว นะฮะอ้าวเรามาดูกันเลยครับ นี่ตอบเอาใจเลยนะฮะสอบติดราชการไหมเนี่ยนะครับคนอื่นไม่ได้ผลอะไรด้วยเลย นะฮะ
ล้านเปอร์เซ็นต์
สอบได้อา
ไพ่ใบ่นี้ที่ผมจะบอกเสมอ Act of War
ครับ
สอบข้าราชการช่วงชิงตำแหน่ง สอบแข่งขันคุณเป็นคนฉลาดมีโอกาสติดข้าราชการสูงนี่คือคำตอบเลย
ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะไอ้เมื่อกี้แบบว่าคิด
อ้าวแอดมินปรบมือ
ขอแสดงความยินดีด้วยเลยอ่ะจะมีข่าวดีด้วยอาจารย์เนี่ย
ครับมีข่าวดี
ข้าราชการด้วยไพ่ไพ่ใบนี้ครบทุกอย่าง
โอ้โห
ไพ่ The Chariot หมายถึงต่างชาติและรวมทั้งข้าราชการด้วย
นี่ถ้าไม่ถ้าถ้าเกิดน้องคนนี้ไม่ติดตามจากตามที่อาจารย์อาจารย์ดรเทมบอกนะ
มาสมัครงานเลย
ต้องไปเปิดรับสมัครงานที่ออฟฟิศตัวเองแล้วล่ะเออ
ทุกอย่างบริหารจัดการได้นะขอแสดงความยินดีด้วยเพราะว่าไพ่ใบนี้มันพูดถึงว่าการแข่งขันการช่วงชิงตำแหน่งงานยังไงก็มีโอกาสจะได้
อ่า ครับ อ่ะ
นะโอเคอ่ะเรื่องอะไรอีกสักเรื่องหนึ่ง
อ่ะอ่ะผมให้ผมให้ผมให้ดรเทมถามเรื่องหนึ่งแล้วกัน
เอาเรื่องเงิน
สำหรับคนราศีกัน
เอาเรื่องเงินแล้วกัน
เอาเรื่องเงินนะอ่ะเปิดเรื่องเงิน
ดูซิว่าเงินจะปังไหมหรือว่าจะได้
อ่า
อะไรลาภลอยหรือเข้ามาแทนที่หรือเปล่าหรืออะไรบางอย่าง
อ่านะครับอ่ะมาดูกันซิว่าจะการเงินของคนราศีกันนะครับประจำเดือนตุลาคมเป็นอย่างไรดรเทมเจาะลึกเลย นะครับอันนี้เอาใจคนดูนะฮะเอาใจคนดู คือเอาใจคนดูจริงๆคนดู
คนดูคือผม อ่าผมต้องระวังแล้วอุ้ยอาจารย์
เป็นไง โอ้โห หักล้างกันหมดไหมเนี่ย
อ่ะเรื่องการเงินอาจจะต้องมีเสียเกี่ยวกับเรื่องอ่ะต้องไป
โรงพยาบาลละ
โรงพยาบาลหรืออาจจะเป็นเรื่องสุขภาพพบแพทย์หรืออาจจะแบบว่าอ่าเป็นไข้วงไข้หวัดบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่ะหรือ
พบแพทย์ หรือต้องอาจจะต้องไปช่วยงานศพ
อ่าอาจจะไม่ช่วยงานศพแล้วต้องอะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้นะครับทำบุญลงศพโรงพยาบาลส่งนิดหนึ่งเนาะเพื่อความสบายใจและที่สำคัญคือการเงินก็อาจจะปวดหัวหน่อยอาจจะคิดแบบทำนั่นทำนี่อาจจะหัวร้อนบ้างนะครับอาจจะว่าเอ๊ะเงินมันไม่เป็นไปตามที่เรา
อ่า ครับสำหรับคนราศีกัน ครับ
plan
ครับ
แต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะหาเงินได้
อ๋อ
แล้วจะมีเงินจากเนี่ยผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่บริหารจัดการเก่งอาจจะเป็นคนที่คอยจัดการหรือหาเงินทำให้คุณสร้างเงินเป็นเงินได้แต่ไพ่สรุป
จริงๆไม่ค่อยอยากดูเลยใบอื่นนะฮะเห็นใบนี้
ขอแสดงความยินดีด้วยและกันสำหรับชาวราศีกันนะ เรื่องเงินเนี่ยยังไงคุณก็รอดยังไงคุณก็มีเงินอะไรบางอย่างที่อาจจะเข้ามาได้เพราะเด็กขี่ม้าขาวมาเลยนะครับ จบสวยงามมากเลย
จบสวยงามนะจบใบสุดท้ายของวันนี้ด้วย
ไว้วันนี้เลยนะครับผมยังไงก็
นะฮะนะครับก็แอดมินก็เขียนไปนะครับสำหรับคนราศีกันนะฮะแสงทองแห่งความยุติธรรม ส่องถึงคุณแล้วนะฮะ
และสอบอะไรก็สำเร็จด้วย
อ่าสอบเข้าที่ไหนก็ได้
สอบแล้วความสำเร็จ การสอบอะไรก็สำเร็จ
นะครับการเงินปัง
อ่า การเงินปังนะครับ
อ่า
ของเดือนตุลาคม นะยังไงก็นะฝากติดตามกันได้นะครับ
นะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทุกๆช่วงเวลาเลยนะฮะนะครับทุกๆช่วงเวลาแล้วก็ทุกราศี
ใช่ครับ แล้วก็ Facebook ไอ จี TikTok ช่อง YouTube นะครับ ทาง Doctor Thames Tarot Card ก็จะมีดวงรายสัปดาห์ดวงประจำเดือนให้ติดตามทุกสัปดาห์ด้วยเช่นกัน
แล้วเบอร์ที่ควรจดไว้เลยนะครับก็คือศูนย์ เก้า สี่ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เก้าเกิดเหตุฉุกเฉินอยากรู้อะไรถามได้อย่างทันควัน
โอเคครับผม
อ่าโอเคครับวันนี้ Doctor Thames นะฮะจับไพ่เสร็จแล้วก็ลากันไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่เดือนหน้าสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ